กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพนะครับ อยู่กับผม HotspringCat กับเกม BlueArchive นะครับนะวันนี้ผมจะมาแชร์ในส่วนของเทคนิคลับนะครับผมในเรื่องของการฟาร์มของ tier ให้กับผู้เล่นใหม่นะครับผมนะจะฟาร์มยังไงให้สามารถไต่ด่านได้ไวๆนะครับผมนะจะได้หาของเก่งๆมาติดตัวละครได้ไวๆนะครับผมนะคลิปนี้มารับฟังกันได้เลยครับและอย่าลืมเป็นส่วนของผู้สนับสนุนรายการของเราเรือจีโร่เติมเงินได้แพ็กในเกมถูกกว่าเติมเองมั่นใจปลอดภัยสนใจเติมเงินแพ็กเกจไหนสามารถสอบถามได้เลยที่ Inbox ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิป คลิก เลย เอาแล้วนะครับผมนะแน่นอนครับผมว่าพอผู้เริ่มต้นเล่นใหม่ปุ๊บเนี่ยจะมีปัญหาในเรื่องของการฟาร์มของเทียมไม่ได้อย่างที่ตัวเองต้องการนะครับผมนะดังนั้นฟาร์มยังไงถึงจะได้ของนะครับอย่างแรกเลยผมแนะนำให้ผู้เล่นครับผมทำการกำหนดทีมก่อนนะครับนะกำหนดทีมยังไงครับผมนะก็คือกำหนดบทบาทนะครับว่าทีมเราต้องการใครบ้างนะครับผมนะสมมตินะครับ โดยเริ่มต้นเนี่ยผมจะขอกำหนดบทบาทก็คือตัวของแท้งนะครับผมนะแท้งผมให้เป็นยูกะนะครับนะหรือจะเป็นซื้อเมื่อกี้ก็ได้โอเคนะครับ damage ผมให้เป็นใครบ้างครับผมก็เป็นฮานาโกะนะครับผมนะพยายามใส่ damage เยอะๆช่วงต้นจะเป็นอะไรที่เล่นง่ายผ่านง่ายกว่านะ damage เป็นชิโรโกะนะครับผมนะแล้วก็มีใครอีกเปล่าเอ่ยอาจจะเป็นตัวของซินิก้าก็ได้นะครับผมนะผมก็กำหนดไว้ประมาณนี้กันแล้วกันนะครับนะส่วนตัวละคร special นะครับผมนะเอาใครดีบ้างอาจจะมีตัวของ เซเลน่านะครับผมนะเอาเป็นตัว heal นะครับนะ เป็นเซเลน่านะครับผมเอาตัว heal มา อีกตัวหนึ่งก็อาจจะเป็นตัวของชิโรโกะซัมเมอร์อะไรประมาณนี้กันแล้วกันนะครับนะ โอเคครับ
合理的な選択ね。
โอเคนะครับแน่นอนครับผมว่าพอเรากำหนดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะเราก็มาดูส่วนอุปกรณ์สวมใส่ของตัวละครแต่ละตัวนะครับว่าเขาใช้อะไรบ้างนะครับผมนะในเรื่องของการใส่ โอเคนะครับตัวของฮานาโกะนะครับผมนะจะใช้หมวกนะครับผมนะแล้วก็ เป็นตรานะครับผมนะแล้วก็จะเป็นในส่วนของ ไอ้นี่ครับ ไม่ใช่ตาเนี่ยมันเป็นกิฟต์นะครับผมนะกิฟต์ติดผมนะครับผมนะแล้วก็อันนี้ก็เป็นนาฬิกานะครับผมนะให้โฟกัสครับผมที่หมวกก่อนได้เลยนะครับนะได้หมวกแล้วนะครับนะต่อไปครับผมนะยูกะครับผมยูกะเป็นแท้งนะครับผมนะให้โฟกัสที่ ชิ้นที่2นะครับผมนะก็คืออันนี้เป็นอะไรเป็นตรานะครับผมนะโอเคนะ อันนี้เป็นตรานะครับนะ ชิโรโกะครับผมเป็นหมวกนะครับนะแล้วก็สุดท้ายครับผมเซนิก้าเป็นถุงมือนะครับนะโอเคหลักๆก็จะประมาณนี้นะครับนะ เอาละครับทีนี้เราจะทำไงครับผมนะในนี้เรามีตัวละครครับผมนะที่ใช้ ตรานะครับผม1อันหมวก2อันถุงมือ1อันนะครับนะก็จะทำให้เรารู้สึกว่าโอเคละตอนนี้เรารู้ว่าจะฟาร์มอะไรละทีนี้เราก็ไปดูด่านนะครับนะ
あれ、見えますか？
ประมาณนี้นะครับนะทีนี้เรามากำหนดด่านนิดนึงครับผมนะ โอเคนะครับ ด่านนี้ครับผมมันจะให้หมวกนะครับผมนะด่านนี้มีให้หมวกนะครับนะส่วนอันนี้เป็นถุงมือนะครับผมนะก็แปลว่าถ้าเกิดคุณฟาร์มเนี่ยคุณจะได้อุปกรณ์สวมใส่2คนทันทีนะครับนะและไปดูด่านอื่นกันบ้างนะครับผมนะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ อันนี้ก็เป็นตรานะครับผมนะถุงมือและก็หมวกครับโอ้โหถ้าฟาร์มอันนี้ก็คือคุณจะได้3เลยนะครับผมนะก็คุ้มสุดๆเลยใช่ไหม โอเคนะครับนะก็แปลว่าด่านที่เราต้องฟาร์มคือด่านไหนครับด่านนี้แหละครับนะพอฟาร์มเสร็จปุ๊บนะครับนะเราก็ให้ใส่เฉพาะแค่ตัวละครที่เป็นบทบาทของตัวละครตัวนั้นเท่านั้นนะครับนะแทงก็ใส่แค่เลือดนะครับผมนะแทงก็ใส่แค่เลือดพอนะครับนะ
やっぱり先生は賢いですね。
แทงก็ใส่แค่เลือดนะครับคืออันนี้นะครับผมนะส่วนพวก striker นะครับผมใส่โจมตีก็ใส่แค่ชิ้นหน้าชิ้นเดียวนะครับนะมันจะได้ไม่ต้องเสียเวลาฟาร์มเยอะนะครับนะเพราะว่าถ้าเกิดเราเสียเวลามาฟาร์มด่านต่างๆมากเท่าไหร่ปุ๊บเนี่ยมันก็ทำให้เราเสียเวลามากขึ้นนะครับพยายามไปให้ไกลที่สุดนะครับนะเพื่อที่จะได้ในส่วนของของที่ดีที่สุดตามไปด้วยนะครับนะเพราะว่าเวลาเราไปด่านหลังๆเนี่ยเวลาเราฟาร์มเนี่ยมันจะ drop ของชั้นล่างลงมาด้วยนะครับนะก็จัดไปนะครับนะตามนี้เลยนะ โอเคนะครับก็แปลว่าฟาร์ม1ปุ๊บเนี่ยก็จะได้2ได้ทั้งทีมเลยนะครับผมนะฟาร์มเสร็จได้ทั้งทีมเลยปุ๊บนะครับยังไม่จบแค่นี้ครับทีนี้มาปัญหาในส่วนของตัวละคร special ตัวละคร special เราจะเอายังไงนะครับผมนะตัวละคร special เนี่ยเขาจะซีเรียสในเรื่องของการทำชิ้นที่3มากกว่านะครับนะพูดง่ายๆคือ striker เนี่ยให้ซีเรียสแค่2ช่องแรกนะครับผม striker ซีเรียสแค่2ช่องแรกพอนะครับผมนะส่วนพวกตัวละคร special นะครับผมนะก็จะซีเรียสชิ้นที่3แต่ special เนี่ยมันก็มีหลายแบบนะครับผมนะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ special สาย damage special สาย support special สาย heal นะครับนะถ้าเกิดเป็น special สาย heal นะครับผมนะเขาจะซีเรียสแค่ของชิ้นสุดท้ายชิ้นเดียวเท่านั้นก็คือชิ้นสุดท้ายก็คือมันมีเรื่องของความสามารถในการรักษานะครับนะ โอเคนะครับส่วนถ้าเกิดเป็น special สาย damage เนี่ยเขาจะเป็นพวกสายช่องแรกนะครับผมนะอันนี้ก็คือถ้าเกิดเราไม่ไหวจริงก็ปล่อยผ่านไปก่อนเพราะตัวของชิโรโกะเนี่ยถ้าเกิดเป็นชิโรโกะ summer เนี่ยเราไม่ต้องซีเรียสอะไรเพราะว่าตัวของน้องแกก็เอามาแค่ buff มากกว่าหลักๆเพราะตัวละครของชิโรโกะเดี๋ยวเราจะซีเรียสในเรื่องของ skill รองมากกว่าเพราะว่าเราอยากได้ความสามารถในการเร่งค่า cost นะครับแน่นอนครับผมว่า damage ได้ก็ยินดีแต่ว่าถ้าเกิดเราไม่กด skill ของน้องแกนะครับผมนะเราก็เท่ากับน้องแกก็ไม่ได้ทำ damage ดังนั้นเราไม่ต้องซีเรียสกับของน้องแกได้เลยเราก็ไปโฟกัสครับผมกับตัวละครสาย striker ของเราเพราะว่ามันทำ damage ได้ดีกว่า นะครับนะและทีนี้ครับผมเราก็ฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับผมนะถ้าเกิดเราไม่ผ่านก็กลับมาแค่ฟาร์มนะครับผมนะเพื่ออัดของนะครับผมนะไปเรื่อยๆนะครับนะอัดไปเรื่อยๆ
ふふーん。やっぱり先生は賢いですね。
นะครับผมนะยูกะก็จะแทงหนาขึ้นนะครับนะพวก damage ก็จะเล่นง่ายขึ้นตามไปด้วยนะครับ โอเคนะครับนะ ตรงส่วนนี้ก็ต้องอยู่เอาที่ตัวละครของเหล่าเซนเซทั้งหลายนะครับผมนะว่าเอ้ยตอนนี้เรามีตัวละครอะไรบ้างนะครับผมนะก็แนะนำให้กำหนดในส่วนของทีมก่อนนะครับนะ สมมติถ้าเกิดมันมีการเปลี่ยนสีขึ้นมาปุ๊บ พี่ครับผมถ้ามันเปลี่ยนสีขึ้นมาเอายังไงดีก็ต้องเปลี่ยนสีตามมันไปแหละครับนะ ฮะซึ่งแน่นอนครับผมว่ามันใช้ได้แค่เทคนิคช่วงต้นพอคุณเข้าช่วง end game หรือกลางเกมขึ้นไปเนี่ยสุดท้ายคุณก็ต้องมาตั้งใส่ full team อยู่แล้วแต่เนี้ยมันช่วยให้เราเนี่ยสามารถที่จะ
やっぱり先生は賢いですね。
ไต่ด่านได้ไวขึ้นนะครับผมนะไต่ด่านได้ไวขึ้นทำ damage ได้ไวขึ้นนะดังนั้นก็ถือว่าเอาเป็นเทคนิคที่เรียกว่า เอาไปลองดูกันแล้วกันนะครับผมน่าจะช่วยให้คุณผ่านด่านได้ไวขึ้นตามไปด้วยแต่ถ้าเกิดของขาดขึ้นมานะครับผมนะก็อย่าลืมครับผมนะที่ในส่วนของร้านค้าเหรียญทักษะนะครับผมนะที่เราสามารถจะแลกใครก็ได้นะครับผมนะอันเนี้ย
暇だなぁ。
ใช้ดีๆนะครับผมนะใช้ดีๆและก็แลกเฉพาะที่สำคัญสำคัญก็พอนะครับนะถ้าเกิดตัวละครตัวไหนไม่ไหวจริงก็อาจจะเอาพวกนี้เพิ่มก็ได้ โอเคนะครับอีกอย่างหนึ่งเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องรีบว่าอุ้ยฟาร์มแบบเฮ้ยสีเหลืองปุ๊บด่านเป็นสีเหลืองเราต้องใช้สีเหลืองทันทีนะถ้าเกิดเราเอาทีมสีแดงผ่านได้ก็เอาทีมสีแดงผ่านไปนะครับนะเพราะว่าส่วนใหญ่คนจะมีปัญหาก็คือทีมสีฟ้ามากกว่าถ้าเกิดทีมสีฟ้าไม่มีนะครับผมเอายังไงครับเราก็ใช้นักเรียนทีมสีเหลืองในการผ่านนะครับนะซึ่งแน่นอนว่าอันนี้สำคัญจริงๆก็คือเราต้องเลือกนักเรียนดีๆที่จะใช้ในการผ่านด่านนะครับผมนั้นแนะนำพยายามนักเรียนที่มีค่าคอร์สถูกๆนะครับผม damage ดีๆจะดีกว่านะอย่างเช่นสีเหลืองเนี่ยก็จะเป็นมิโดริโมโมอิยูรินะครับผมนะโนโนมินะครับผมนะพวกนี้ก็ถือว่าใช้งานได้ดีช่วงต้นพยายามเน้นแท้งหลบครับผมชีวิตมันจะง่ายกว่านะเพราะว่าแท้งถึกเนี่ยมันต้องทำของนะครับแต่บางมันขอ tier 4ขึ้นไปก่อนแล้วมันถึงจะถึกครับนะ แต่โชคดีครับผมยุคนี้คุณมีฮานาโกะแล้วนะก็พุ่งตรงว่าฮานาโกะนี่ก็สามารถเคลียร์สีแดงกับสีฟ้าได้ในเวลาเดียวกันเลยแต่ถ้าเกิดเป็นสีเหลืองก็อาจจะลำบากนิดนึงนะครับผมแล้วก็ไปเอาทีมสีอื่นไปกันละกัน โอเคครับก็ประมาณนี้ครับผมในส่วนของเทคนิคการฟาร์มของ tier ฟาร์มยังไงให้คุ้มนะครับผมนะถ้าใครฟังไม่เข้าใจก็สามารถคอมเมนต์มาสอบถามเพิ่มเติมได้นะเดี๋ยวจะอธิบายเพิ่มเติมอีกรอบนึงก็แล้วกันวันนี้ผม HotspringCat ขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้ายังไงก็เจอกันใหม่นะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ